ลุงใจดีมีเรื่องเล่า มารอบนี้อยากจะคุยถึงความรู้สึกเศร้าใจของแฟนเพลงน้องต้นข้าว รู้ไหมครับว่าทุกวันช่วง 6 โมงเย็นก็จะมีแม่แม่พี่ป้าน้าอา มานั่งอยู่หน้าจอช่องวัน เพื่อมาดูหลานสาวที่น่ารักมาร้องเพลงให้ฟัง คอยลุ้นว่า ไม่ได้ว่าลุ้นจะได้แชมป์หรือเปล่า แต่ลุ้นว่าวันนี้น้องจะร้องเพลงอะไร ยิ่งน้องเอาเพลงเก่าๆของแม่พุ่มพวงมาร้อง โอ้ยมันยิ่งทำให้ลุงป้าน้าอาย้อนวันวานนึกถึงอดีตทำให้ลุงมีความสุขมากๆ และวันนี้น้องต้นข้าว สุปรียาตาอุดม เด็กสาวจากจังหวัดกาญจนบุรี นักร้องเปิดหมวกเมืองกาญ เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางจากการประกวดร้องเพลงในรายการดวลเพลงชิงทุนทางช่องวัน 31 ซึ่งน้องได้สร้างปรากฏการณ์และเป็นที่รักของแฟนเพลงจำนวนมาก เส้นทางการประกวดดวลเพลงชิงทุน น้องต้นข้าวเริ่มต้นเส้นทางในรายการดวลเพลงชิงทุน โดยมีเป้าหมายแรก คือการหาทุนการศึกษาเพื่อเข้าศึกษาต่อในระดับมัธยมศึกษาชั้นปีที่ 1 และอีกความฝันคือการหาเงินทุนสร้างบ้านให้คุณย่า ซึ่งเธอได้พิสูจน์ความสามารถและหัวใจที่กตัญญูผ่านเสียงเพลง น้องต้นข้าวไม่ได้มีเพียงน้ำเสียงที่ไพเราะ แต่ยังรวมถึงเทคนิคการร้องที่สมบูรณ์แบบตามฉบับลูกทุ่งแท้ ไม่ว่าจะเป็นลูกคอ เธอมีลูกคอที่เป็นธรรมชาติ ไม่มากไม่น้อยจนเกินไป สามารถสอดแทรกเข้าไปในท่วงนำนองเพลงได้อย่างพอเหมาะ การเอื้อนเสียงของน้องต้นข้าว มีความละเอียดอ่อนและแม่นยำ สามารถลากเสียงได้อย่างนุ่มนวลและเข้าถึงอารมณ์ การใช้เสียงเหน่อด้วยความเป็นชาวกาญจนบุรี น้องต้นข้าวสามารถใช้เสียงเหน่อที่เป็นธรรมชาติ มาเป็นเสน่ห์ในการร้องเพลงได้อย่างลงตัว น้องต้นข้าวเลือกเพลงลูกทุ่งอีสานมาร้องในการแข่งขัน ถือเป็นการท้าทายความสามารถของตัวเอง และแสดงให้เห็นถึงศักยภาพในการเป็นศิลปินที่รอบด้าน ไม่ได้จำกัดอยู่แค่แนวเพลงใดแนวเพลงหนึ่ง ซึ่งก็ได้รับการตอบรับที่ดี การร้องเพลงจื่อบอ และกลับคำสาลาของน้องต้นข้าว แม้จะไม่ใช่แนวเพลงที่เธอถนัดที่สุด แต่น้องต้นข้าวแสดงให้เห็นถึงความพยายามและความสามารถในการปรับเทคนิคการร้องให้เข้ากับสไตล์เพลงอีสานได้อย่างดี เธอสามารถทำสถิติเป็นแชมป์ในรายการดวลเพลงชิงทุนได้ถึง 68 สมัย ซึ่งถือเป็นจำนวนที่สูงมาก และแสดงถึงความสามารถในการร้องเพลงที่โดดเด่น และครองใจผู้ชมได้อย่างต่อเนื่อง ตลอดระยะเวลาที่อยู่ในรายการ เธอได้รับความนิยมอย่างล้นหลาม และกลายเป็นขวัญใจมหาชน จากเรื่องราวชีวิตที่เป็นนักร้องเปิดหมวก และความกตัญญูต่อคุณย่า การสละตำแหน่งแชมป์น้องต้นข้าว สุปรียา ได้อำลาตำแหน่งแชมป์ดวลเพลงชิงทุน ในวันที่ 30 มิถุนายน 2568 หลังจากครองแชมป์มาได้ 68 สมัย โดยพ่ายแพ้ให้กับผู้ท้าดวลชื่อฟลุก การพ่ายแพ้ครั้งนี้ ไม่ได้เป็นเพียงการจบเส้นทางในรายการเท่านั้น แต่ยังถูกมองว่าเป็นก้าวใหม่ที่ยิ่งใหญ่สำหรับเธอในวงการเพลงลูกทุ่ง และมีข่าวดีตามมาเกี่ยวกับการเป็นศิลปินคนใหม่ด้วย น้องต้นข้าวได้พูดความรู้สึกช่วงสุดท้ายตอนที่รู้ผลคะแนนว่า หนูรู้สึกว่าการที่มาได้ในรายการนี้ ดีใจ แล้วก็ภูมิใจมากๆ ได้มาเจอคณะกรรมการและพี่ๆทีมงาน แล้วก็ได้มีคนรู้จักมากขึ้น ได้มีพ่อแม่ FC ที่รักหนู ถึงวันนี้หนูจะไม่ได้เป็นแชมป์ต่อ หนูก็จะยังคงมอบเสียงเพลง พร้อมที่จะร้องเพลงให้พ่อแม่ FC ฟังทุกคน และก็จะพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ ค่ะ ขอบคุณครับ นี่คือเส้นทางของน้องต้นข้าวสุปรียา ถือเป็นเรื่องราวที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับหลายคน ด้วยความสามารถทางดนตรีและความกตัญญูทำให้เธอเป็นหนึ่งในนักร้องดาวรุ่งที่น่าจับตามองในปัจจุบัน หากชื่นชอบเรื่องราวแบบนี้ ฝากพ่อแม่ ช่วยกดไลค์กดติดตามให้กำลังใจลุงใจดีมีเรื่องเล่าด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดสาระ